ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บนหิ้งนี้วันนี้ลูกจะเดินทางไปเล่น ค่อยหนาค่อยได้ค่อยกินมดดบวงค่อยวันนี้เป็นวันของลูกแล้วถ้าลูกนาได้ตังมาวันนี้เดี๋ยววันเย็นลูกจะ แกงปลาพงเส้นไหว ผลไม้หลากหลายมาตั้งบนหิ้งนี้นะเจ้าค่ะ ถือส้มเป็นถือส้มโอเอามาไหว้ค่ะ ค่อยลูกหนากินดอกวงนะ อ่ะไม่มีอะไรกินจะคิดหนึ่งแม่ สาธุ สาธุสาธุ แม่มันเรื่อยชั่วโมง ไม่มีอะไรกินเน็ต มีแต่น้ำชุบกับลวกเทปีกล้วยหนุ่ยไม่อยากกินแล้วหนุ่ยเบื่อแล้วกินจังสองวันแล้วเอาเลยแม่เอาตังมาอีกจ้ะ เดี๋ยวหนุ่ยไปกินไอ้นู่นข้างนอกไปกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว เอาไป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  แม่โอ้ยแกกินไม่ได้ขึ้นมาน้ำจุบปลีกด้วย เหงาไปรอย ซื้อกุนเชียงไม้แม่กันเอา เลยนะคะช่วยดล ช่วยดลบันดาลเลยนะคะ อิ่มแอกเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย เอาไหมนี่กล้องนี่จัง ไอ้ไรตุมองนี่ ทูบ เทียนแต่แม่บอกว่าแม่ สั่งทูบเทียนมาอ่ะแม่สั่งกุนเชียง แม่ว่าเอากุนเชียงมาทอด จุ่มน้ำชุบกินกับข้าวให้หน่อยที่ แม่บอกให้ใส่กุนเชียงอ่ะที่มึงเอาทูบเทียนมาทำเพื่อแม่สั่งกุนเชียง นุยกระสงไส้แล้วทีแรกที่แม่แรงงั้นนุยนุยอีท่าแม่ว่าแม่สั่งทูบเทียนว่าแม่สั่งกุนเชียงแต่นุยเห็นว่าแม่หนังไหว้พระ แม่หนังข้อบอนแม่หนังไหว้พระซึ่งนุยคิดว่าการไหว้พระนี่ มันก็ต้องใช้ทูบเทียนไหมอ่ะนี่แม่กันเหนื่อยเหมือนนี่แม่กาวัด ทอดกุนเชียงกินข้าวเสร็จก็ไปเล่นไพ่ ซึ่งนี่มึงเอาทูบเทียนมา เอาไปคืนไป พาไปคืนเลยเชิญจะได้เอาไปคืนแล้วตั้งกลับมาไปเอาไปคืนบื้อเรา แม่แม่ไม่แน่ไงจัด ว่าแม่ตั้งกุนเชียง นุ้ยจงใช่แล้วเลยเด็กกระเดียวมัน นุ้ยอีสาแม่เลยแต่นุ้ยไม่อ่านท่ามนุ้ยเห็นแม่หนังขอบอลอยู่เอ้า ไม่ร้องอ้อยคืนมาไอ้หนูดึง ตามนี้นะคะอย่าลืมนะคะ